สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ ในช่องของ CutiePie Channel ค่ะ วันนี้เรามาเล่นหน้าของ deltauae หนึ่งหกแปด ค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนมาเล่นเมดูซ่าหนึ่งกันเช่นเดิมอ่ะวันนี้ไปที่ bet แปดสิบก่อนเลยทุกคน พกทุนมาแค่ หนึ่งพัน กว่าบาทเองเท่านั้นจ้า อันมารอดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่าอื้อหือได้ยี่สิบเองนะทุกคน ตอนนี้ขาดทุนอยู่นะจ๊ะ จะรอดหรือด้วยอืมหกสิบขนาดเรียงสามแถว นี่บอทมาสี่สิบบาททุกคนคะ อืมไม่เข้าเลย อือหือ นี่ พลังโพเซดอนแล้ว โพเซดอนเท่ากับ เออ เหมือนโพไซดอนปะเนี่ย รางวัลก้อนโตเท่าไหร่อือหือสี่ร้อยแปดสิบบาททุกคนคะ อ่ะ ไปต่อ ได้ขึ้นมาพันห้าแล้ว ไม่โดนสักที อ่ะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม bet กันนิดนึง ไปหมุน auto ก็มันไม่เข้า เดี๋ยวเพิ่ม bet เพื่อหวังว่ามันจะเข้านะ อืมสามหมุนแล้วยังไม่เข้าเลย เนี่ยเรียงสวยมากทำไมอืมไม่ได้นะทุกคน bet เจ็ดสิบห้าก็ยังไม่เข้า scatter มาอีกหนึ่ง นี่สามสิบเจ็ดบาท นี่ มาแล้ว วัยรุ่นโพเซดอนไอ้อีกร้อยสิบสองบาท มาจ้า อือหือวัดมาแต่ไม่เข้า นี่สามตัวเรียงเจ็ดสิบห้าบาท โอ้โห ทุกคน scatter ไม่มา เนี่ย เดี๋ยว scatter จะออกละ ถ้าออกบ่อย ถ้าออกติดติดกันอย่างเงี้ย อืมร้อยสิบเจ็ด นี่ เรียงกันห้าตัวเลยทุกคน โอ้โห รางวัลก้อนโตเท่าไหร่คะ mega เลย mega ไปเลยจ้า super mega ไหม ซูเปอร์ ระดับซูเปอร์สองพันหกร้อยยี่สิบห้าบาทจ้ะ วันนี้ห้าใบเหมือนค่ะ และแถมยังได้วัดข้างบนอีกนะทุกคนคะสำหรับวันนี้เกมนี้เมลูซ่าขอตัวพักก่อนนะจ๊ะสำหรับเกมนี้นะคะสำหรับวันนี้แล้วกันอ่ะต้องพูดแบบนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะอยากให้เล่นเกมไหนพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ